ทัศนคติแบบนี้คือสิ่งที่นักเตะไทยทั้งประเทศควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะฮะ จังหวะเสียประตูที่สามหลังจากที่ทีมชาติไทยดับเครื่องชนให้ผู้เล่นทุกคนขึ้นมาลุ้นโหม่งทำประตูสุดท้าย แต่เสียบอลทำให้เวียดนามได้สวนกลับแล้วยิงแบบโล่งๆ สังเกตเห็นสุพนัทในจังหวะนี้ไหมน้องขึ้นไปรอโหม่ง แต่เมื่อเสียบอลน้องกัดฟันวิ่ง speed แบบสุดชีวิต จากหน้าประตูคู่แข่งไปสกัดบอลหน้าประตูตัวเอง โดยไม่สนใจว่าตัวเองจะวิ่งทันหรือไม่ ถึงแม้จะเปลี่ยนผลลัพธ์อะไรไม่ได้ แต่มันก็แสดงออกถึงการไม่ยอมแพ้ การสู้จนวินาทีสุดท้ายจริงๆนะฮะ นี่คือ winning จิตใจของผู้ชนะอย่างแท้จริง และนี่คือสิ่งที่อยากเห็นนักฟุตบอลไทยทุกคนมีทัศนคติเช่นนี้ แม้สุดท้ายแล้วเราจะไม่ได้แชมป์รายการนี้ และคงเป็นปกติที่แฟนบอลจะวิจารณ์ฟอร์มของนักเตะและข้อผิดพลาดเรื่องแท็กติกในแง่ต่างๆ เพราะยังมีอีกหลายอย่างที่ยังต้องปรับปรุงอยู่ แต่สำหรับผมแล้วเรื่องหัวจิตหัวใจของนักเตะชุดนี้คือสุดยอดมากจริงๆ เห็นแล้วผมด่าไม่ลงเลยนะฮะ ไปดูด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า เห็นสภาพมิเคลสันที่เปลี่ยนตัวลงมาจากคนที่น่าจะฟิตสุดๆ กลายเป็นสภาพล้าสุดๆเลย แต่ก็ยังวิ่งสู้สุดใจ เห็นแบงค์ที่เพิ่งหายป่วยวิ่งสุดใจ ทั้งๆที่สภาพร่างกายไม่รู้ว่าเต็มร้อยไหม เห็นนักเตะทุกๆคนทุ่มเทเต็มที่ แม้ร่างกายไม่อำนวย ก็พาทีมเข้าชิง ไม่มีอะไรจะต้องด่ารายการอบตแบบนี้ กรรมการแบบนี้ เป็นไปได้อย่างไรที่เวียดนามไม่ถูกเป่าฟาวล์ในครึ่งหลัง ถ้า เอ เอฟ เอฟ จะทำแบบนี้ ครั้งหน้าส่ง ยู ยี่สิบสาม ไปแข่ง บวกตัว ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อีกสัก สามสี่ คน ไปแข่งก็พอแล้ว อย่าไปให้ความสำคัญอะไรกับรายการนี้เลย ถ้าโปรแกรมจะห่วยขนาดนี้ กรรมการจะจุดๆๆขนาดนี้นะฮะ คอมเมนต์ต่อไปแล้วกันนะครับผม ดีมากครับ ทุ่มเทดี ตอนดูไม่ได้สังเกตถึงขนาดนั้นนะ และกล้องถ่ายไปที่นักเตะที่พลาดแบบไม่ตั้งใจบ่อยมากๆ สรุปผมปิดทีวีหลังจบทันที เพราะไม่อยากหดหู่มากไปกว่านี้ ขอบคุณที่ให้เห็นถึงความทุ่มเทของนักเตะนะครับนะ อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม นี่แหละครับคือแบงค์เขาจะวิ่งปะทะและลงมา defend ด้วย เป็นประเภท back to back ครับ ก้มหน้าก้มตาเล่นอย่างสุดใจ และสู้กับความอยุติธรรมในสนามแข่งอย่างน่าชื่นชม ตอนที่โดนทำฟาวล์ใกล้ area ก็ใช่กรรมการ ไม่ยอมตอนแรกและมายอมให้เมื่อแบงค์อธิบาย เอาเป็นว่าเขาคือ Thailand Wonder Kid ตั้งแต่อายุ สิบหก จนถึงปัจจุบัน รู้ได้รู้ว่าได้รางวัล เอ็ม วี โอ ที นักเตะที่ทรงคุณค่าที่สุดของทัวร์นาเมนต์ครับผมนะฮะ ความเป็นต่อไปแล้วกันนะครับผม เมื่ออยู่ในสนามทุกคนก็มีหน้าที่เล่นให้เต็มที่อยู่แล้ว และต้องการชัยชนะเท่านั้นที่ควรเป็น คำว่าแพ้ไม่ได้สร้างวีรบุรุษจากการเล่นดี และเล่นมีสปิริต การที่จะถูกจดจำคือการเป็นแชมป์ของเกมนั้นๆเท่านั้นนะฮะ